ค่ะทุกคนวันนี้ Kru~noo จะพามาดูนี่ ไผ่นะคะตงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงเนาะหลายคนถาม Kru~noo ว่าทำยังไงไผ่ของ Kru~noo ถึงใหญ่อ่าแล้วก็เมื่อวาน Kru~noo ก็ทำคลิปไปนะว่า Kru~noo ตัดไผ่อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเนาะ ก่อนที่ Kru~noo จะบอกว่า Kru~noo ทำยังไงไผ่ Kru~noo ถึง เป็นไงคะ หน่อใหญ่แบบนี้เนาะแล้วก็ดูสิคะพี่ตากล้องแพนไปนู่นอ่า ว่าทำไงมันถึงมีเยอะอ่ะมาดูแหวกเลยค่ะเอากล้องมาใกล้ๆเลยนะคะใกล้มือนะ อ่าเมื่อวาน Kru~noo ก็ตัดไปแล้วหน่อหนึ่งเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บขอใกล้ๆเลยอือโอ้ย นี่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่คือหน่อเขานะคะแล้วก็กรอบอร่อยมากตรงนี้เราแก่เราก็ไม่เอาเนาะ นี่เอามาดูนะ อืม ค่ะอึ๊บ โคตรมาใกล้ๆข้างล่างเลยค่ะน่าจะหักแล้วนะคะ ให้ดูเนาะอึ๊บอ้าวหนึ่งสองสามอึ๊บนี่ เฮ้ยทุกคนดู เห็นไหมคะนี่คือความใหญ่ของเขาเนาะ ก็ Kru~noo เอาไปทำหน่อที่แล้วเนี่ยสี่มื้อเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีทำยังไงให้หน่อใหญ่แบบนี้แล้วก็หน่อแบบจุกๆอ่ะดูสิเป็นสิบสิบฝั่งนู้นสี่แล้วนี่อีกนะคะ นี่อีก แล้วก็ฝั่งนู้นนี่อ่ะมาดูเริ่มกันเลยนะคะค่ะมาดูกันนะคะว่าวิธีการดูแลของ Kru~noo Kru~noo ใช้นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็คือ Kru~noo หมักไม่เชิงหมักหรอกพักไว้นะคะก็คือใบก้ามปูค่ะใบก้ามปูเนี่ย Kru~noo เก็บไว้อันนี้คือของปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้เพราะปีนี้เพิ่งร่วงเนาะ Kru~noo ก็จะมาโรยค่ะอ่ะพี่ตากล้องขยาย ขยายถอยไปค่ะ Kru~noo จะโรยรอบๆเนาะ Kru~noo จะโรยรอบๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าในใบก้ามปูจะมีไนโตรเจนเนาะ อ่าเราไม่ใกล้เราไม่ใกล้กองเขามากไป อ่าพี่ตากล้องตามมาทันไหมคะไม่เป็นไรค่ะอ่ะ อ่ะ Kru~noo ก็จะโรยรอบๆแบบนี้เนาะ นี่ เนี่ย แต่ละต้น Kru~noo ก็จะโรยอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วอันนี้ทุกคน นี่คือปุ๋ยหมักไม่กลับกองเนาะ มีธาตุ เอ็น พี เค เวลา Kru~noo ทำปุ๋ยหมักนะคะก็คือเอามูลสัตว์หนึ่งส่วนนะคะแล้วก็วัชพืชสามส่วน ทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ คืออันนี้ปุ๋ยข้ามปีเลยค่ะเสร็จแล้ว Kru~noo ก็เอามาโรย โรยอย่างเงี้ยค่ะ ก็โรยเนาะ วิธีการนี้ เราก็ลากมา ลากตามนะคะ อันนี้มันเยอะไป เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะโกยมาเลยค่ะ โกยมาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ พอเราโกยนี้เสร็จปั๊บเราก็เอาใบเนาะ หาใบมาหมก อ่ะ Kru~noo ก็หมกอย่างเงี้ยทุกคน คือเหมือนกับว่าเราปิด เราปิดให้เขาได้มีการหมก อ่ะพี่ตากล้องมากล้องฝั่งนี้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณวันนี้พี่ตากล้องเขาว่าง เขาก็เลยมานี่ก่อนที่เขาจะรดน้ำสวนเนาะ เขาเรียกว่าเราหุ้ม เราเอาใบเราเอาไผ่มาหุ้มกับใบก้ามปูที่เป็นไนโตรเจนอีกทีหนึ่งเนาะ มันเป็นอะไรที่เหมือนเราเก็บความชื้นไว้ให้กับต้นไม้ ธรรมชาติของต้นไม้ ถ้ามันเข้าหน้าแล้งเนี่ย หลายคนบอกทำไมหน่อไผ่ไม่ออก เพราะว่าเขาเก็บความชื้นไม่ได้อะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่าหลังจากที่ Kru~noo ดูแลโดยวิธีนี้รดน้ำยังไง เดี๋ยวเราไปคุยตรงนู้นพี่จะกล้องเดินไปจุดนู้นเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะพี่จะกล้องแผ่นรอบๆเนาะเพราะ Kru~noo คลุมไว้เรียบร้อยละ ก็ประมาณสักสิบเซนได้เนาะ ความหนา Kru~noo ขออนุญาตนั่งตรงนี้เนาะ ไกลไปไหม อ่า โอเคนะ ก็เราจะบอกว่า พอเรา นี่คือวิธีการดูแลเนาะ เสร็จแล้วถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าฝนไม่ตก ช่วงที่แล้งอ่ะเราก็ขึ้นน้ำให้เขา ขึ้นน้ำโดยไม่เช้าเลยก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ตอนเย็นตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตก เพราะมันจะเก็บความชื้นได้ดีเนาะ Kru~noo ไปดูแปลงล่าง แปลงที่ปลูกเนี้ย ข้างล่างหน่อไม่ขึ้น เพราะไม่ได้ให้น้ำเนาะ อ่ะ อันนี้ถ้าเราอยากกินหน่อเนาะ ทีนี้ใครควรปลูก คือกิมซุงเนี่ย มันโตไว แต่ว่ามันจะเป็นการจัดการเพราะมีแขนง อย่างเมื่อวาน Kru~noo ทำไผ่ ไผ่ซางมน เขาจะไม่มีอันนี้ ดูแลง่ายจัดการง่าย ขายลำ เจ็ดสิบแปดสิบบาท แต่เนี้ยขายลำมันทำไม่ได้อะพี่ตากล้องเอ็นขึ้นบน มันจะโค้งจะงออ่ะ มันไปใช้ทำแคร่ได้ ข้างในมันจะตันเนาะ ดูเห็นนี่เขาเห็นไหมคะ เนาะ แล้วก็ข้อดีคือเอาไปทาน เอาลำต้นไปทำพวกแคร่พวกอะไรแบบนี้ได้ แต่ถ้าทำเสาหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เพราะเขาไม่ตรงเนาะ แล้วก็หน่อของเขาทานกรอบนุ่ม นุ่มจริงเนาะ เมื่อวานเราเอาไปผัดเนาะ แล้วก็อร่อยที่สำคัญคือไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง มันสามารถต้มกระดูกหมู แล้วก็ทำแกง ทำคั่ว ทำผัด ผัดพริก ผัด อันนี้ได้หมดเลย อ่ะ หลังจากที่นี่คือการทำ เราก็ประโยชน์แล้วเนาะ เอ่อ ทีนี้เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ย อีกข้อหนึ่งที่หลายคนบอกว่าปลูกแล้ว มันสร้างรายได้ยังไง ก็เราสามารถแปรรูปขายสดก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากให้เร่งออกหน่อ ในช่วงหน้าแล้งเราก็คลุมแบบที่ Kru~noo คลุมแบบนี้ค่ะ แต่เราต้องให้น้ำขึ้นน้ำ ถ้าเกิดใครมีน้ำก็ทำได้เลย Kru~noo มีเพื่อนเกษตรกรนะ บ้านไร่ณรงค์เพชร เขาก็ทำแบบนี้ Kru~noo ก็เรียนแบบเขา เราก็เรียนมาด้วยกันแหละ <laughs> แต่เขาทำแบบโอ้โหสวนใหญ่มาก เขามีไผ่แบบเนี้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเรียนได้อะ เออ จนสามารถทำอาชีพได้ ตรงเนี้ยก็ ก็ Kru~noo จึงแนะนำว่าทำ อ่ะ หลังจากถ้าขายไม่หมดทำยังไง เราก็แปรรูปโดยการเอาไปเป็นหน่อไม้ดอง หรือเป็นหน่อไม้อบแห้ง อ่า เราเป็นหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้อบแห้งได้ ดังนั้นเนี่ย นอกจากที่เราจะขายหน่อไม้ ขายหน่อ แล้วก็ทำนี้ได้ ที่สำคัญก็หน่อไม้ชนิดนี้มันขยายพันธุ์ยังไง อ่ะ หลายคนถามนะคะ เราตัดเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันมีคล้ายๆรากอากาศเนาะ แล้วก็มันมีแง่ง เราก็ตัดแค่เนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลำเนี้ย เดี๋ยว Kru~noo จะตัดกับแอดมิน แล้วก็ไป ไปทิ่มทิ่มเอาไว้แนวแนวตรงนู้นน่ะ ให้มันขึ้นเนาะ แล้วก็ขยายพันธุ์ Kru~noo ก็ได้พันธุ์มา ซึ่ง Kru~noo ไม่มั่นใจว่าพันธุ์แต่ละที่มันเหมือนกันไหม แต่อันนี้กรอบอร่อยมาก นี้เราขยายพันธุ์โดยวิธีนี้ แต่จริงๆอ่ะ ไผ่ลักษณะการไผ่อ่ะ มันขยายพันธุ์ได้สามวิธีก็คือ เอ่อ ขยายพันธุ์โดยเง่าเนาะ ตัดมาหนึ่งเง่าแล้วเอาไปปลูกก็ขึ้น แต่หน้าเนี้ยหน้าฝนมีน้ำเยอะอะ แค่ตัดแล้วเอาไปทิ่มก็ขึ้น อันเนี้ย Kru~noo ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัดแล้วก็มาทิ่ม ทิ่มไว้รอบๆหมดเลยเนี่ย ก็จะมีรอบหมดเลย กำลังขึ้นหน่อมาเช้า Kru~noo ไล่ดูแล้ว ก็เลยอยากแบ่งปันความรู้ ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ง่าย อ่ะ โดยเง่าแล้ว โดยหน่อแล้ว จริงๆมันก็มีเมล็ดเนาะ แต่ว่านานมาก ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ย มันถึงจะเป็นเมล็ด แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ Kru~noo แนะนำ ปลูกไว้ หนึ่งกันลม สองเป็นไม้ใช้สอยทำแคร่ แต่ทำด้ามไม้คงไม่ถนัดเนาะ ก็เอาไปใช้สอยได้ อ่า เอาไปใช้สอยได้เนาะ แล้วก็เป็นปรุงอาหารได้ แล้วก็จำหน่ายขายสดได้ หรือเอาไปแปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง หรือเป็นหน่อไม้อบแห้งนะคะ อันนี้ก็ทำได้เนาะ ก็คุณ เอ่อ เกษตรกรหลายคนถ้าเกิดไม่มีกล้าพันธุ์ก็สามารถหากล้าพันธุ์ใดโดยทั่วไป แต่ Kru~noo ตัวเนี้ยตัดให้ก็ได้ ก็นัดเจอกัน เอ่อ ใครทักมาแถวบ้านใกล้เรือนเคียงอยากได้ Kru~noo ก็แบ่งปันให้ฟรีๆเนาะ อันนี้ Kru~noo ไม่ได้จำหน่ายเพราะว่ามันค่อนข้างปลูกง่ายและไม่ต้องขยาย แต่เดี๋ยว Kru~noo มีขยายบงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่หลอด เอ่อ มีไผ่ ไผ่ ไผ่สร้างไพรเนาะ แล้วก็ Kru~noo มีทั้งหมดสิบไผ่อะ เอ่อ บงหวานเพชรน้ำผึ้งด้วย แล้วก็ไผ่เลี้ยง ไผ่หวาน ไผ่ป่าที่ขอมาจากกรมป่าไม้ ก็ ขอบคุณมากทุกคนที่มารับชมนะคะ ในการแบ่งปันความรู้เรื่องไผ่ Kru~noo มีอัลบั้มไผ่สิบสายพันธุ์อยู่ในโชติฟาร์มแล้วก็อยู่ในเพจของ Kru~noo เกษตรทำเงิน ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็เข้าเดี๋ยว Kru~noo จะลิงก์ปะไว้ในหมวดของไผ่เนาะก็ Kru~noo จะทยอยทยอยลงให้แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาติดตามรับชมเกษตรวัยเกษียณนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันอะไรที่คนถามว่าเฮ้ยครูปลูกยังไงต้นใหญ่เท่านี้ มีวิธีดูแลยังไง ก็แบบนี้ต้องขอบคุณพี่ทองดีอีกคนนะคะ ที่บอกว่าให้เอาดินมาถม แล้วก็เอาปุ๋ยมาลง แล้วก็เอาใบไม้คลุมจึงได้แบบนี้ บางคนเขาคลุมพลาสติกเลยนะคะ คลุมตรงเนี้ย แบบสมมติมีพลาสติกแล้วเอามาคลุมอย่างเงี้ยให้มันขาวๆอวบๆแต่ Kru~noo คลุมด้วยวิธีนี้ก็อวบ ก็ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จาก Kru~noo เกษตรทำเงิน ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และพืชที่ปลูกง่ายมากๆ สร้างรายได้โตไว แล้วทำให้วัยเกษียณเราทำงานไม่ยาก บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ